ง่ายๆฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็น 5 ท่าโยคะ flow basic นะคะ เป็นท่าง่ายๆนะคะ ร้อยท่าให้ เพิ่มความ ยืดเหยียดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ ไม่ต้องค้างท่านานเนาะ ไม่ได้เน้นโฟกัสที่การค้างท่านะคะโยคะ flow คือการเลื่อนไหลของ การเคลื่อนไหว ของร่างกายนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเตะ แขน เอาขาขวา ส่งไปด้านข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกส่งแขนไปด้านหน้าค่ะ เราจะยืดเส้นขาด้านในขวากันนะคะ ยืดแฮมสตริงกันนะคะ ค้างไว้ 5 4 ค่ะ 3 2 ค่ะ หายใจเข้าหายใจลึก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ 1 ค่ะ เดินมือสองเข้ากลับมาค่ะ เอามือขวาจับข้อเท้าซ้ายค่ะ ส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ เปิดลำตัว ซ้ายค่ะ เอาข้อศอกขวางัดข้อศอกขวาด้านในค่ะ เปิด เอ็นลำตัวไปจับขอบซ้ายจับถึง ขอบเท้าได้จับขอบเท้าแล้วบิดลำตัวผิดพิงเหมือนดันลำตัวไปพิงกำแพงด้านหลังนะคะ แล้วเปิด หัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ บิดลำตัว 5 4 3 2 1 คลายค่ะ กลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ พับขาขวาค่ะ แล้ว ส่งขาซ้ายไปด้านข้างค่ะ ยกแขนสองข้างขึ้นหาเพดาน หายออกเดินมือไปด้านหน้าค่ะ เท้า ขวาเต็มฝ่าเท้าที่ แบตนะคะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 ค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ ทีนี้เอามือซ้ายจับข้อเท้าขวา แล้วค่อยๆทิ้งสะโพกลงนะคะ ยกแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอาศอก ซ้ายวางที่ต้นขาซ้ายค่ะ แล้วเอนลำตัวเอามือไปจับที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ บิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวาขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ ทีนี้พับเท้า ขวาเข้ามาค่ะ เราจะทำ เอา ฝ่าเท้านะคะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เพียงแต่นั่งลง ให้สะโพกทั้งสองข้างติดที่แมทนะคะ ล้มหัวเข่าขวาลง ดึงส้นเท้าขวาเข้าหาสะโพกค่ะ หายใจเข้าชูมือสองข้างขึ้นหาเพดาน หายใจออกเดินแขนสองข้างไปทางด้านหน้าค่ะ สะโพกกดลงนะคะ สะโพกสองข้างติดพื้นไว้นะคะ กระดกเท้าซ้ายด้วยนะคะ อย่าลืม ค้างไว้ 5 ถ้าศีรษะติดพื้นได้วางพื้นเลยนะคะ 4 3 ท่านี้ช่วยยืดแฮมสตริงข้างซ้ายนะคะ 2 1 เดินมือกลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ พับขา ซ้ายเข้ามาแล้วเหยียดขาขวาไปด้านข้างค่ะ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออก เดินมือไปด้านหน้าค่ะ ยืดแฮมสตริงด้านขวาบ้างนะคะ ถ้าศอกวางพื้นได้วางค่ะ หน้าผากวางพื้นได้วางค่ะ อย่าให้สะโพกลอยจากพื้นนะคะ สะโพกยังคงดันให้ติดพื้นอยู่นะคะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 เดินมือกลับมาค่ะ ทีนี้มาที่ท่าโต๊ะนะคะ หายใจเข้า หายใจออกซ้าย มา ไอ้ก้าวเท้าขวามาที่นิ้วก้อย มือซ้ายนะคะ แล้ว ลาก หลังเท้าซ้ายลงค่ะ ท่าพีเจียนนะคะ ถ้ามือใหม่ให้พับ ขาขวาเข้าหาสะโพกซ้ายนะคะ แต่ถ้า ฝึกมานานแล้ว แนะนำให้เอาขาขนานกับพื้นนะคะ ขนานกับลำตัวเนาะ แล้วคว่ำสะโพกลงหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพับลำตัวลง ค้างไว้ 5 4 3 ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ส่งเท้าขวากลับไปค่ะ แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ ก้าวขาซ้าย มาตรงกลางระหว่างมือค่ะ ขยมมือเป็นรูปถ้วยก่อนค่ะ แล้ว ลาบหลังเท้าขวาลงค่ะ พีเจียนนะคะ เราจะรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อสะโพกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงค่ะ ท่านี้คลายสะโพกขวากันนะคะ 3 2 1 ค่อยๆเดินมือกลับมายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 ค่ะ ขาขวาอยู่ที่เดิมค่ะ ซ้ายยังอยู่ที่เดิมนะคะ วาดขาขวาไปด้านหน้าค่ะ เอาขาซ้ายวางชิดต้นขาซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกพับลำตัวเหยียดหลังพุ่งตรงไปด้านหน้านะคะ เหมือนเราจะดึงกลางศีรษะไปหาปลายเท้าซ้ายค่ะ เกร็งขาซ้ายด้วยนะคะ อีก2ลมหายใจค่ะ กระดกเท้าซ้ายติดกับต้นขาขวาแน่นๆไว้นะคะ อีก1ลมหายใจค่ะ โอเค ค่อยๆ คลายค่ะ เดินมือกลับมาค่ะ ส่งขาซ้ายไปคู่กับขาขวาค่ะ เขย่าขาเล็กน้อยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เอา เท้าขวาประกบต้นขา ซ้ายนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก พับลำตัว จับฝ่าได้ ค่อยๆพับลำตัวลงค่ะ ค้างนิ่งไว้ สองข้างก้มได้ต่างกันเห็นไหมคะ แต่ละคนจะไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะคะ ค้างไว้5ลมหายใจ 4 3 2 1 ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ขยับเท้าซ้ายเท้า ขวาเป็น butterfly นะคะเอาฝ่าเท้าประกบกันนะคะ ขยับเท้าเข้าหาสะโพกเอามือจับที่ปลายเท้าค่ะแล้ว ยกขาทั้งสองข้างขึ้นเปิดสะโพกนะคะ หายใจเข้ายืดอกค่ะ ลมหายใจออกค่อยๆก้มพับลำตัวลงหย่อนหน้าท้องเข้าหาฝ่าเท้าค่ะ ถ้าใครพับแล้วแค่นี้ยังไหวยืดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้5รอบลมหายใจค่ะ ค่อยเดินมือกลับมาค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะท่านี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อกระดูกเชิงกรานได้ทำงานนะคะ พับขาทั้งสองข้างเข้ามาหากันนะคะ ทีนี้เราจะทำ reverse table โต๊ะ table reverse ทำโต๊ะแบบ หันหน้าขึ้นเพดานนะคะ เอามือวางด้านหลังนะคะ หันฝ่ามือเข้าหาลำตัวนะคะ ขาสองข้างแยกออกเท่าฝ่ามือนะคะหายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกขึ้น แล้วค่อยๆทิ้งศีรษะลงค้างไว้5 4 3 2 1คลายค่ะ มือกอดเข่าชิดอกค่ะ5 4 3 2 1คลายท่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ flow basic ในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้และเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ฝึกได้ในทุกๆวันนะคะ เป็นท่าง่ายๆนะคะ หวังว่าจะทำตามกันได้ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ